โอ้
ตั้งแต่ที่เราคุยกันนะคะ
ยวะ โอ้
โอเคไหมคะ
อะไรอ่ะโอ
ตอนนี้เราไลฟ์แล้วเนาะเราน่าจะ on อยู่บน Facebook แล้วเนาะ
โอเคครับนานเหลือเกินจากการไลฟ์
ทุกคน ทุกคนคะ bye bye ไม่ใช่ bye bye สิเพิ่งเริ่ม
มันเข้ามา
ทักทายทางบ้านนิดนึงทักทายทางบ้านนิดนึง
ตกลงเริ่มเรียนกี่โมงกันแน่เนี่ยคุณนุ้ย
ทักทายทางบ้านนิดนึง5 นาที5 นาทีเราไลฟ์สดกันแล้วเดี๋ยวก็แยกย้ายสลายตัวไปพักได้
เย่
เริ่มมีการประท้วงใช่ไหมคะจะขอสิทธิ์ในการประท้วงในการจะไปพักใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ
เสียใจด้วยนะคะเพราะพี่จะปิดไมค์ทุกคนค่ะทุกคนทุกคนสวัสดีทางบ้านนิดนึงจ้ะ
สวัสดีค่ะ
โหน่ารักอ่ะเด็กดีสีสังคม
สวัสดีครับ
<laughs> นะเด็กดีสีสังค
คุณกับน่า
สวัสดีครับ
มมากเลย
รักมาก
ลืมไปแล้วเมื่อกี้พูดอะไรก็ไม่รู้เนาะตอนนี้แบบว่าพอเจอทางบ้านพอเจอคุณพ่อคุณแม่คุณพ่อคุณแม่หนูอาจจะดูไลฟ์อยู่นะคะหนูก็ต้องทำไมคะขยันเรียนนิดนึงเมื่อกี้ลืมไปแล้วว่าพูดอะไรเนาะ
ต้องสร้างภาพครับครู
อะไรนะคะ
เราต้องสร้างภาพ
ทำไมหนูถึงเป็นคนอย่างนี้หนูไปเอาคำพูดพวกนี้มาจากไหนคะ
อ่านหนังสือเจอครับ
น้องโอ้โหเป็นเด็กที่
ครูสั่งให้ผมเตรียมกับครูมาก่อนครับ
สุดยอดมากสุดยอดมาก
ครูสั่งให้ผมเตรียมกับครูมาก่อนครับ
ตอนนี้ขึ้นไปที่ไลฟ์แล้วเนาะ
เราเตรียมมาก่อน
ทุก
เราเตรียมมากันก่อนครับ
คนก็ไปคอม
อ่านหนังสือเจอครับครูสั่งให้ผมเตรียมกับครูมาก่อนครับ
เมนต์นิดนึงเฮ้ย ถ้าไม่อยากเสียเวลานานเดี๋ยวพี่ขอรวดเดียวเลยพี่ไปรวดเดียวเลยพี่ mute ไมค์ทุกคนเลยพี่ไปรวดเดียวเลยนะจ๊ะ
ครับแป๊บนึงแป๊บ
ไปกดไลค์กด love คอมเมนต์ให้พี่ก่อนพี่
เมื่อไหร่จะเริ่มครับ
mute ไมค์ทุกคน
เมื่อไหร่จะเริ่มครับ
ว้ายไม่ได้ยินเสียงใครเลยเสียใจด้วยนะ โอเคทุกคนคะวันนี้พี่จะคุยขอฟังขอสมาธิแล้วฟังแป๊บเดียวลูกเสียใจนะคะพี่ไม่ allow ค่ะพี่ไม่ allow ให้พวกหนู speak ค่ะขอเวลาแป๊บเดียวนะคะนโมนโมบอกอัดอั้นตันใจว่าอยากพูด ขอ3คำนี้ค่ะขอ3คำค่ะซึ่งไม่ใช่ I love you ค่ะก็คือจะมี how long when และ how often นะเปลี่ยนเรื่องได้ทันทีทันใดมากซึ่งพวกนี้สิ่งที่เรากำลังเรียนอ่ะคือเรากำลังเรียนเรื่องของการถามคำถามจำไว้เลยนะคะหัวใจของการถามคำถามคืออะไรคือเราต้องตอบให้ตรงคำถามเนี่ยชีวิตมีแค่นี้เลยลูกคือการตอบให้ตรงคำถามเช่นเวลาถามสถานที่หนูก็ต้องตอบเป็นสถานที่นะถ้าถามเป็นเวลาก็ให้ตอบเป็นเวลาซึ่งเจ้าสามคำนี้มันเกี่ยวข้องกับเวลาทั้งหมดนะ จำนะคะคือคนอาจจะสับสนชีวิตว่าเอ๊ะทำไมมันแบบมันเหมือนกันเนาะมันดูเหมือนกันนะบางคนแบบคิดว่ามันคล้ายๆกันแต่จริงๆมันไม่คล้ายนะคะทุกคน how long ค่ะ how long แปลว่านานแค่ไหนนี่จำนะนานแค่ไหน นานแค่ไหน อันเนี้ย when น่ะแปลว่าอะไรอ่ะขอหนึ่งคนได้ป่ะขอหนึ่งคนตอบได้ป่ะ when แปลว่าอะไรเอาน้องอะไรดีอะแองกัสละกันกัสช่วยพี่ตอบนิดนึงกัส เดี๋ยวพี่ขอ iPad นี่ใครอ่ะ น้องแพนด้า พี่ขอกัดละกันอากัดขอกัดนิดเดียวอากัดช่วยตอบพี่หน่อยค่ะว่า when แปลว่าอะไรคะ กัด หนูอย่าเพิ่งไปเลี้ยงหมาลูก แปลว่าอะไรคะ when แปลว่า นโมตอบก็ได้เอานโมก็ได้นโมนโมอ่านอ่านอยากพูด when แปลว่าอะไรคะ
เมื่อไหร่ครับ
24 นโม อะไรนะ
เมื่อไหร่ เมื่อไหร่
เมื่อไหร่ดีมาก เออ when แปลว่าเมื่อไหร่ นะ เห็นไหมสองอันนี้ต่างกันแล้วนะ นานมันคือความนานของสิ่งที่เราทำอ่ะเนาะส่วน when มันคือเมื่อไหร่ มันเป็นจุดเวลา และสุดท้าย how often คืออะไร บ่อยแค่ไหน ฉะนั้นน่ะ โอ้ยตายแล้วมือลายมือลายมือ บ่อยแค่ไหน บ่อยแค่ไหน อ่ะ เขียนให้สวยงามก่อน บ่อยแค่ ไหน อ่านออกไหมลูก นะคะ อ่ะ ดังนั้นบ่อยแค่ไหนมันคือเรียกว่าความอะไร ความ ถี่ ทุกคน สามอันนี้ต่างกันนะ นะคะ สมมุติพี่ถามว่า ถามก่อน when do you exercise? When do you exercise? คุณออกกำลังกายเมื่อไหร่ เราจะตอบเป็น เวลา โอเคไหมคะ When เนี่ยจะตอบเป็นอะไร เวลา โอเคนะ เดี๋ยวค่อยๆไป ค่อยๆไม่ได้สิ เพราะว่าอยากรีบพักใช่ไหม When do you exercise? แล้วก็ in the morning ประมาณนี้เนาะ ก็จะตอบเป็น in the morning หรือตอบเป็นเวลาก็ได้จ้ะ at 8 o'clock อย่างนี้ก็ได้ ประมาณนี้เนาะ นะคะ when ก็จะตอบเป็นแบบอารมณ์แบบประมาณว่าเวลาบอกจุดเวลานะคะ เสร็จถ้า how long ล่ะ How long did you exercise? คุณออกกำลังกายไปนานๆแค่ไหน How long did you exercise? เวลาตอบมันจะเป็นสิ่งที่เรียกว่าช่วงเว ช่วงเว ตอบคำถามเติมคำในช่องว่างเร็ว How long คือช่วงอะไรนะ ขอเมาส์มินก็ได้เอาเมาส์มิน เมาส์มิน จริงๆ ติ๊กใครก็ได้นะฮีโร่ก็ได้นะฮีโร่ตั้งแต่สอบติดไปรู้สึกว่ายังไม่ค่อยได้พูดจากันเลยนะ
น้องโมขอกระเป๋าหน่อย
อะไร
ลา
อะไรครับ
อ้าว how long คือช่วงเวอะไรคะ
นาน
อีกสอง
นานแค่ไหน
ช่วงเวลาครับ
ดีมากค่ะนโมนโม24ค่ะ
Oh my
นี่คือช่วงเวลาค่ะ
god.
มันคือช่วงค่ะ ดังนั้นช่วงก็อย่างเช่นอะไร30นาทีอย่างเงี้ย เออ30นาทีภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรอ่ะ ขอหนึ่งคนได้ปะ เดี๋ยวจะพูดอีกสองประโยคนโมขำอะไรไม่ทราบ ขำอะไรคะ ขอช่วงเวลาค่ะ ขอหนึ่งคนค่ะ พูดว่าครึ่งชั่วโมงภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรคะ ครึ่งค่ะ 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 สักคนค่ะ สักคนค่ะ ตอบสักคนค่ะ กัสอยากตอบไหมคะ กัสตอบได้นะคะ ครึ่งชั่วโมงค่ะ เฮ้ย พี่สอนไปแล้วคำว่าครึ่ง คือคำว่า อะไร
Half past.
สุดยอด half an hour ค่ะ เนี่ย ก็คือแบบเป็นอารมณ์แบบเฮ้ยครึ่งชั่วโมง หรือเราจะพูดไปว่า 30 นาทีก็ได้ 30 minutes อะไรอย่างนี้ก็ได้ นี่คือลักษณะเป็นช่วงเวลาเก่งมากเก่งมาก
ครบ 5 นาทีแล้วครับคุณนุ้ย
แสงลำไรแล้วค่ะ แสงสว่างลำไรแล้วว่าวันนี้ได้พักเร็วแน่นอนค่ะ และนะคะ how often คือบ่อยแค่ไหน พี่ถามว่า how often do you exercise คุณออกกำลังกายบ่อยแค่ไหน เห็นไหมนี่คือความถี่ว่าเฮ้ย
Sometime.
ออกกำลังกายบ่อยแค่ไหน อ่ะมีใครอยากตอบบ้าง
Sometime. Sometime. หยิบเอามา
sometimes
เขาจะตุ่ม
เลิศออกกำลังกายบางครั้งบางคราว สุดยอดมากๆ
เห็นไหม
นะคะ
เอามา
นี่ นี่
ไปแล้ว
โอเค
อย่าเดี๋ยวค่ะ
นะ ออกกำลังกาย sometimes อาทิตย์ละครั้งพูดว่าไง once a once a สัปดาห์ once a once a นะโม ตายแล้ว พี่ต้อง mute ก่อนแล้วนะโมเล่นอะไรคะ เป็นการเรียนออนไลน์ที่สุดยอดมากนะ once a week นะคะ once a week อาทิตย์ละครั้งนะ เนี่ยมันจะเป็นอารมณ์ประมาณนี้ค่ะนะคะ หนูจำไว้ให้ดีว่า เวลาเราถามเนาะ how long when how often ทั้งหมดนี้มันเกี่ยวข้องกับเวลาเหมือนกัน แต่เอาเข้าไปในรายละเอียดจริง ๆ มันแตกต่างกันนะ มันจะตอบไม่เหมือนกัน ดังที่พี่ได้โชว์ไปแล้วนะคะอ่ะสุดท้ายแล้วทุกคนไปพักนะคะ โอ้ยแสงลำไรได้ไปพักอ่ะตอนนี้พี่จะเลือกถาม3คนนะคะใครอยากตอบ ถ้าตอบแล้วก็จะไม่ต้องตอบอีกนะจ๊ะอ่ะมาเริ่มต้นเอาพี่ม่อนไหมพี่ม่อนไอรินไหมพี่ม่อนแล้วก็ไอรินอามอนอ่ะอามอนถามว่าอามอนอ่ะเริ่มนะ
พักได้ยังครับ พักได้ใช่ไหมครับ
สามคำถามแล้วพักเลยค่ะ
โอเค
พี่ม่อน when did you have breakfast? When did you have breakfast?
I have breakfast at 8 o'clock.
สุดยอด ดีมาก I have breakfast at 8 o'clock ดีมากค่ะพี่ม่อน เนี่ยค่ะ จะช่วยทำให้เพื่อนในห้องได้ไปพักค่ะนะคะ ต่อมาค่ะ พี่ถามว่าขอฮีโร่ละกันได้ไหม
ครับ
ฮีโร่ how long did you play game yesterday? How long did you play games yesterday? โกหกพี่ก็ได้ค่ะ แต่ขอให้มันเป็นคำตอบที่แบบมันเข้ากับคำถามนะคะ พี่ถามว่าอะไร How long did you play games yesterday?
เข้ากับคำถามเหรอ
เงียบไป
พี่พูดจดใหม่ได้ไหม
ฟังช้าๆนะ How long did you play games yesterday?
Yesterday ก็เมื่อวานใช่ไหม
เออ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 ใช่ใช่ค่อยๆไป play game play game คืออะไร
เมื่อวาน
play game
ก็ทั้งวันครับ
โอ้ทั้งวัน all day all day ดีมากค่ะ
ครับ
ตอบเป็นภาษาไทยก็ได้ค่ะ นะ อ่ะไอรินอยากตอบไหมมาคำถามสุดท้าย ถามว่า How often do you watch TV? How often do you watch TV? ไอรินได้ไหม How often ก่อนอ่ะ How often do you watch TV? ก็ค่อยคิด พี่ถามว่าอะไรคะ watch TV คือการทำอะไรคะไอริน
ดูทีวี
อะไรนะ
ดูทีวี
ใช่ คือการดู
พักยังครับ
ทีวีนะคะ แล้วเราถามว่าอะไรคะ how often คืออะไรคะ how often คืออ่ะ
แค่ไหน
บ่อยแค่ไหนอ่ะ พี่ถามว่ารวมประโยคคือไอรินนั้นดูทีวี
บ่อยแค่ไหน
จ้าอ่ะหนูดูทีวีบ่อยแค่ไหน หนูตอบเป็นภาษาไทยมาก่อนก็ได้ ถ้าหนูไม่ชัวร์กับภาษาอังกฤษ อ่ะ
ไม่ได้ดูเลยเพราะรีโมท
จริงเหรอ จริงมะเนี่ย
จริง
ทำไมอ่ะหนูไม่ดูทีวีเลยเหรอ
รีโมทหาย
โอ๊ยอ้าว เพื่อนๆ อยากคำสุดท้ายค่ะ แล้วเดี๋ยวปล่อยพักเลย อยากได้คำว่าแทบจะไม่ในภาษาอังกฤษ แทบจะไม่ แทบจะไม่พี่ขอคำว่าแทบจะไม่นะคะ แทบจะไม่ แทบจะไม่เป็นไม่เขียนอย่างนี้นะ ไม่ใช่ไม่ตัวนี้นะ ไม่ใช่ไม่ตัวนี้นะอันนี้คือแทบจะไม่นะอ่ะแทบจะไม่ภาษาอังกฤษว่าอะไรใครได้รีบตอบเลยช่วยเหลือเพื่อนฝูงแล้วเดี๋ยวเราแยกย้ายสลายตัวกันไปพักเลยค่ะ เออ ใช่อ่ะแทบจะไม่ภาษาอังกฤษว่า hard อะไร hard เร็ว ช่วยกันช่วยกัน
นะครับ
I don't know.
แทบจะไม่
ตาเสืออย่าอย่างนี้ค่ะ มาไลฟ์สดแล้วจะบอกว่าไม่รู้ไม่ได้ค่ะ พี่อายเขา hard อะไร hard อะไร hard อะไรเร็ว hard hard ปึ๊ดเร็ว hard ปึ๊ด
I don't know.
Harder hard
หรอ
Hard อะไร
harder harder
Harder ยังไม่ใช่
hardly
ฮะ
คลาสเหรอ
hardly
Hardly ใครตอบ
มีคนส่งมาในแชท
ใครตอบมา
มีเรามีต่อ
ใครตอบมา
มีคนส่งมาในแชทแล้วผมก็บอก
โถ
ผมยกให้จะจบ
อะโถ
จะจบอ่ะ
เราก็นึกว่าตอบเองโอ้ย hardly
JAAJOB เป็นคนตอบ
นี่ค่ะ สรุปว่า hardly แปลว่าแทบจะไม่นะคะทุกคน จบแล้วว่าทุกคน
จะจอบ
จบแล้วว่าทุกคนดีใจว่าทุกคนจะได้ไปพักแล้วดีใจป่ะ
ครับจะจอบเป็นคนตอบจะจอบคือใครวะคุณนุ้ยคุณนุ้ยมีคน
จะพักหรือไม่พักถามก่อน จะพักหรือไม่พัก
คุณนุ้ยครับ คนที่เขียน JAAJOB คือใครอ่ะ
ก็นักเรียนไง
ใครอ่ะจะจอบอ่ะเขาคือใครอ่ะ
ใครอยากไปพักบ้าง อยากรู้ใช่ไหมเดี๋ยวคุยกับพี่หลังไมค์อ่ะตอนนี้คุยกันก่อนจะไปพักไหมใครจะไปพักกด
พักแต่
ไป
หนึ่ง
เขาเป็นคนตอบ
ใครจะไปพักกดหนึ่ง ไม่มีนะคะ แสดงว่าอยากเรียนต่อนะคะ ใครจะไปพักกดหนึ่งค่ะ โอ้โหหนึ่งมารัวๆเลยค่ะทำไมเวลาพี่ถามคำถามอย่างนี้ทุกคนร่วมมือกันดีมากเลยนะอ่ะโอเค ทุกคนเดี๋ยวพี่จะเปิดไมค์ให้ทุกคนนะคะแล้วทุกคนบ๊ายบายทางบ้านแล้วเดี๋ยวเราก็ไปพักกันเนาะแล้วเดี๋ยวเราก็มาตอบคำถามแล้วเราก็จะเตรียมเลิกนะอ่ะโอเคอ่ะทุกคนบ๊ายบายทางบ้านนิดนึงค่ะเดี๋ยวพี่เปิดไมค์ให้เนาะให้พี่จ๋าเปิดไมค์ให้เนาะ
บายบุย
อ่ะ
สวัสดีค่ะ
เปิดไมค์เปิดไมค์แล้วนะ